สวัสดีครับนายช่างรถไถนะครับในคลิปนี้ผมมีวงจรเกี่ยวกับการสตาร์ทรถนะครับสองระบบ ระบบแรกก็คือระบบของมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นระบบที่ค่อนข้างง่ายนะครับเพื่อจะนำมาให้สำหรับเพื่อนๆที่ กำลังคิดอยากจะ ซ่อมเอง หรือว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น วงจรสตาร์ทที่มันเป็นของรถไถรถยนต์นะครับค่อนข้างจะซับซ้อนมากกว่าของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เริ่มจากตัวที่มันง่ายก่อนนะครับ มอเตอร์ไซค์เป็นแบบพื้นฐานค่อนข้างง่ายนะครับ ผมจะอธิบายเริ่มจาก จุดเริ่มต้นของพลังงานนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สายไฟหลัก สายไฟหลักที่จะเตรียมไปเพื่อสตาร์ทนะครับ มันจะเป็นเส้นไฟสายไฟเส้นหนึ่งที่มันใหญ่สีแดงนะครับ ออกจากขั้วบวก มันจะวิ่งตรงมา มารอที่ รีเลย์สตาร์ทนะครับ รถมอเตอร์ไซค์มันจะ ค่อนข้างง่ายนะครับ มันจะมีรีเลย์สตาร์ทแล้วก็มอเตอร์เลยนะครับ เพราะว่ารีเลย์สตาร์ทมันค่อนข้างตัวใหญ่ แล้วก็มอเตอร์สตาร์ทมันค่อนข้างตัวเล็กนะครับ เขาก็เลยไม่มี solenoid ควบคุมเหมือนอย่างของรถยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นหลักการง่ายๆ เพื่อจะเข้าใจในหลักการที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ตรงนี้ได้ วงจรของรถยนต์มันก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วรีเลย์นะครับ มาดูหน้าตาของรีเลย์นะครับ ที่จริงมันก็ มันจะไม่เหมือนที่ผมวาดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสี่ขาแบบนี้ ซึ่งตัวเล็กตัวใหญ่ อันนั้นก็แล้วแต่ว่า ระบบมันต้องการกระแสเท่าไหร่นะครับ ถ้าต้องการมากมันก็เป็นตัวใหญ่ ถ้าต้องการน้อยก็เป็นตัวเล็กนะครับ เราก็เข้าใจในหลักการว่ารีเลย์มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสี่ขาแบบนี้ สองฝั่ง เอ้ย สองขานะครับ สองขามันจะเป็นฝั่งที่ไฟเข้า ไฟเข้า ไฟออก ไฟเข้าไฟออกก็คือเข้าเพื่อไปใช้งานนะครับ แล้วก็อีกสองขาจะเป็นฝั่ง เข้า สายสายกราวเข้าฝั่งหนึ่ง บวกเข้าฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสั่งการนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ มีฝั่งใช้งานกับฝั่งสั่งการนะครับ ฝั่งใช้งานก็คือไฟมารอแช่ เพื่อจะวิ่งข้ามผ่านมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปใช้งาน ฝั่งสั่งการก็จะมี ก็จะมีกราวนะครับ สายดินนะครับ เข้าเส้นหนึ่ง แล้วก็สายไฟที่ที่รอสั่งการเส้นหนึ่งก็เหมือนกับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ กดปุ่มปุ๊บไฟก็จะมาเส้นนี้ เดี๋ยวมาดูที่ แผงวงจรนะครับ ดูภาพนะครับ ฝั่งสั่งการนะครับ ฝั่งสั่งการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมาจากขั้วบวกวิ่งมาผ่านอะไรก่อน ผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์ ผ่านฟิวส์ก็จะมาที่กุญแจนะครับ พอเปิดกุญแจ on ปุ๊บ ไฟก็จะวิ่งผ่านมาที่ปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ เข้าใจว่าเป็นของมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ พอเรากดปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า เดี๋ยวมา พอเราเปิดกุญแจ on นะครับ เปิดกุญแจ on ไฟก็จะมารอที่ปุ่มสตาร์ท แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะวิ่งมาโชว์ที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็จะสว่างนะครับ ไฟจะมารอที่ปุ่มสตาร์ทพอเรากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บไฟก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งกลับย้อนเข้ามาสั่งการที่รีเลย์นะครับเส้นนี้จะเป็นไฟบวกนะครับวิ่งมา เพื่อมาสั่งการให้รีเลย์มันเชื่อมต่อนะครับแล้วไฟที่มันออกจากแบตเตอรี่เส้นใหญ่เส้นนี้นะครับมารออยู่ที่รีเลย์อยู่แล้วเพื่อจะข้ามมานะครับอันนี้จะเป็นฝั่งของ รีเลย์ฝั่งใช้งานนะครับ ไฟวิ่งเข้ามามารออยู่ตรงนี้ รอแค่จะกระโดดข้ามมานะครับกระโดดข้ามมา เรากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บ รีเลย์สั่งการทำให้สะพานตรงนี้มันเชื่อมต่อกันไฟก็จะวิ่งข้ามมาหาตัวที่มอเตอร์สตาร์ทนี้นะครับมอเตอร์สตาร์ทก็จะทำงานครบจบวงจรนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับเอาไว้ดูได้เลยนะครับ ชัดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้มาดูวงจรที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นวงจรของรถไถรถยนต์นะครับ ซึ่งมีรีเลย์หนึ่งตัวสามารถควบคุมรีเลย์ได้หลายตัวหรือว่าควบคุมมันเป็นมันจะมีรีเลย์หลักนะครับซึ่งหลักการมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบ ให้เข้าใจได้ง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เริ่มจากเริ่มจากแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะเริ่มจากแหล่งพลังงานนะครับแบตเตอรี่ก็จะฝั่งลบฝั่งลบก็จะต่อลง ground ลงตัวถังนะครับ ฝั่งบวกนะครับฝั่งบวกก็เหมือนกันกับมอเตอร์ไซค์นะครับมันก็จะมี ไฟไฟสายไฟเส้นใหญ่เส้นหนึ่งนะครับสีแดงๆนะครับวิ่งมารอที่ มอเตอร์สตาร์ทนะครับตรงนี้จะมารอที่มอเตอร์สตาร์ท แต่ว่ามันยังข้ามมาไม่ได้นะครับเพราะว่า solenoid มันยังไม่สั่งเปิดนะครับอันนั้นเราต้องบิดกุญแจแล้วก็เออเปิดกุญแจแล้วก็บิดสตาร์ทนะครับไฟถึงจะวิ่งมาครบสั่งการตรงนี้นะครับแต่ว่าแน่ๆไฟมันจะวิ่งมารอตรงนี้ไม่มีอะไรคั่นระหว่างตรงนี้นะครับนอกจากขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็จะวิ่งตรงมาที่ solenoid เลยนะครับอ้าว มาดูฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งที่มันเป็นฝั่งที่เราจะ เป็นฝั่งสั่งการนะครับตามไปฝั่งสั่งการนะครับ ออกมาปุ๊บก็จะมาเจอฟิวส์ใหญ่นะครับฟิวส์หลักก็น่าจะสามสิบแอมป์สี่สิบแอมป์นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมเขียนที่สี่สิบแอมป์นะครับ ก็มาเจอฟิวส์ก่อนเลยนะครับฟิวส์สี่สิบแอมป์ พอผ่านฟิวส์ปุ๊บข้ามมานะครับ มันจะมีไฟบวกเส้นนี้นะครับจะวิ่งมารอที่รีเลย์ รีเลย์นะครับอันนี้จะเป็นรีเลย์ตัวที่หนึ่งนะครับ มารอที่ ตัวหน้ารีเลย์นะครับ พอเราเปิดกุญแจพอเราเปิดกุญแจ on ปุ๊บนะครับเปิดกุญแจ on ปุ๊บ ไฟจะวิ่งจากเส้นนี้นะครับ ผ่านมาเจอฟิวอาจจะมีฟิวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ คอมรีเลย์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตก็จะออกแบบยังไงนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นหลักการเพื่อนำไปวิเคราะห์หน้างานนะครับ ว่ารถสตาร์ทไม่ได้เป็นยังไงนะครับ พอเราเปิดกุญแจ on ปุ๊บนะครับ ไฟจะวิ่งตรงเข้ามาเส้นนี้นะครับ วิ่งตรงเข้ามาเส้นนี้เพื่อจะสั่งการให้รีเลย์ตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ เปิดกุญแจ on ปุ๊บ รีเลย์มันจะ ทำงานทำให้ไฟเส้นนี้นะครับ ไฟเส้นนี้ที่มันมารออยู่หน้ารีเลย์ตรงนี้แล้ว มันก็จะเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านเข้ามา อีกเส้นหนึ่งก็จะไปที่ solenoid ปั๊มนะครับ ปั๊มดีเซลนะครับ บางรุ่นก็จะมีเสียงดังแป๊กนะบางรุ่นก็อาจจะไม่ดังนะครับ แล้วแต่ solenoid ที่เขาออกแบบนะส่วนมากจะเป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้าค่อนข้างจะดังและยินชัดเจนนะครับ solenoid หน้าปั๊มจะดังแป๊ก นะครับ พอเราเปิดกุญแจ on ปุ๊บ วงจรรีเลย์ตัวที่หนึ่งนะครับ มันก็จะครบทำงานทำให้ไฟวิ่งมาที่ solenoid ตรงนี้มันจะดังแป๊ก ไฟก็ส่วนหนึ่งก็จะวิ่งไปที่หน้าจอทำให้หน้าจอโชว์นะครับ อันนั้นผมไม่ได้เขียนวงจรเข้าตรงนี้นะครับเพราะมันจะซับซ้อนมากนะครับ มันจะดูไม่เข้าใจ ตรงนี้เอาเป็นสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ พอเราเปิดกุญแจ on ปุ๊บ รีเลย์ตัวตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับทำงานก็จะเปิดให้ไฟเส้นนี้นะครับ ไฟเส้นนี้ วิ่งข้ามผ่านมา แล้วก็วิ่งมา หารีเลย์ตัวที่สองนะครับ ข้ามมาหารีเลย์ตัวที่สองตรงนี้นะครับ รีเลย์ตัวที่สองตรงนี้ ไฟก็จะมารอจ่ออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถข้ามมาได้นะครับ เพราะว่า รีเลย์ตัวนี้จะต้องรอ เราบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งสตาร์ท นะครับ รีเลย์ตัวนี้จะรอที่ รอสั่งการนะครับ ถ้าเราบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งสตาร์ทรีเลย์ตัวนี้จะทำงานนะครับ ก็ย้อนกลับมาดูที่ กุญแจสตาร์ทนะครับ กุญแจสตาร์ทตรงนี้ พอเราบิดกุญแจสตาร์ทนะครับ มันจะเชื่อมต่อสายไฟฝั่งนี้เข้ามา ซึ่งกุญแจตำแหน่ง on มันก็ยังคงเชื่อมต่ออยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมาเชื่อมเพิ่มที่ ตำแหน่งสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราบิดตำแหน่งสตาร์ทปุ๊บ ไฟก็จะข้ามมาตรงนี้นะครับ ข้ามมาตรงนี้ เส้นนี้เป็นไฟบวกนะครับ จะเป็นไฟฝั่งสั่งการรีเลย์นะครับ ก็จะวิ่งมา วิ่งมา มาสั่งการให้รีเลย์ตัวที่สองตัวนี้นะครับ มันทำงานนะครับ รีเลย์ตัวที่สองตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาจะพ่วงเข้ากับ ฝั่งที่เป็นสาย ground เขามักจะพ่วงเข้ากับ หนึ่ง Safety พี ที โอ นะครับ จะมี Safety พี ที โอ คั่นเอาไว้ตรงนี้ สอง Safety Gear นะครับ แล้วก็สาม Safety Clutch นะครับ ถ้า safety เหล่านี้ ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ทำงานนะครับไม่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับ จะทำให้สาย ground เส้นนี้ มันไม่สมบูรณ์ ทำให้รีเลย์มันไม่ทำงานนะครับรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงานต่อให้เราบิดกุญแจสตาร์ทดังแป๊ก มันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ที่มันดังแป๊กเพราะว่าไฟมันผ่านผ่านเข้ามารีเลย์ตัวนี้แล้วก็มาหาตัว solenoid นะครับ แล้วเส้นนี้นะครับตัวรีเลย์ตัวนี้ มันไม่สามารถทำงานได้เพราะว่า safety เหล่านี้มัน มันไม่อยู่ตำแหน่งว่างนะครับทำให้สาย ground มันไม่เชื่อมต่อเข้ามาที่รีเลย์รีเลย์มันก็ทำงานไม่ได้นะครับถ้าเข้าตำแหน่งที่ปกติทุกตัวนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับมันก็จะเปิดทำให้ ไฟที่มารอเส้นนี้นะครับเส้นบนนี้ มารอเส้นนี้นะครับมันก็จะเชื่อมต่อเข้าถึงกัน ไฟก็จะวิ่งข้ามมานะครับวิ่งข้ามมา มาตรงนี้นะครับเส้นมาตรงนี้อ้อมมา เออไปไหนนะครับทีนี้ก็จะมาเข้าที่ solenoid นะครับ solenoid ไดสตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทนี้นะครับ ก็จะมาสั่งให้ มอเตอร์ตรงนี้นะครับตัว solenoid ตรงนี้มันทำงานนะครับพอ solenoid ตรงนี้มันทำงานนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับซึ่งมันมารอที่จะข้ามอยู่แล้วนะครับมันจะรอมาข้ามตรงนี้อยู่แล้ว แต่มันยังข้ามไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีไฟเส้นนี้เข้ามาสั่งให้มันเปิดนะครับ พอมีไฟเส้นนี้เข้ามาปุ๊บ ตัว solenoid เส้นนี้หรือที่เราเรียกว่าสะพานไฟนะครับสะพานไฟตรงมอเตอร์สตาร์ทไดสตาร์ทนั่นแหละครับ สะพานไฟนะครับมันก็จะเชื่อมเข้าหากันนะครับด้วยแรงดูดนะครับมันจะเป็น แม่เหล็กไฟฟ้านะครับดูดเข้าหากันปุ๊บทำให้สะพานไฟมันเชื่อมต่อไฟก็จะวิ่งข้ามมา เข้ามอเตอร์สตาร์ทได้โดยตรงนะครับ มอเตอร์สตาร์ทฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อมลง ground ที่ตัวถังนะครับ ก็เป็นอันครบ จบกระบวน นะครับสำหรับระบบวงจรสตาร์ทของรถยนต์รถไถนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพชัดๆเพื่อจะได้ขยายหน้าจอเอ้ยเพื่อจะได้อาจจะแคปหน้าจอนะครับ ครับ อาจจะแคปหน้าจอไว้ศึกษาหรือนำไปต่อยอดก็ได้นะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับช่องนายช่างรถไถไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ